สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคนะคะ เอ่อ ให้ผลในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็ต้องขอ Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับชาวกรกฎทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยนะคะ ลัคนากับราศีเหมือนเดิมค่ะ ส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างตรงคอมเมนต์ไปเช็คกันดูได้เลย และการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมค่ะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะนำเอาคำแนะนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณจะดีที่สุด ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพต่างๆ การลงทุนต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรืออยากจะเรียนดูดวงออนไลน์กับส้ม สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทาง ไลน์ Facebook ไอ จี หรือ Twitter ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่า ส้มจะมีคลิปออกมาตลอดเลยนะคะ บางทีคุณอาจจะพลาดได้ถ้าคุณลืมกดกระดิ่งนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ในเรื่องของการงานเริ่มกันเลยนะคะ ขึ้นไพ่สามไม้เท้าหัวกลับ คุณมีความกังวลในเรื่องของความมั่นคงนะ อืม นะคะ คุณมีความกังวลว่าชีวิตคุณจะมั่นคงในเรื่องรายได้ในเรื่องของการทำงานมันจะมั่นคงตลอดชีวิตหรือเปล่า อันนี้เป็นกังวลมากตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ มันทำให้คุณจริงๆแล้วอะความกังวลเนี้ย พูดว่ามันดีมันก็ดีนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันทำให้คุณน่ะนะคะ มีความขยันขันแข็ง และทำอะไรด้วยความรอบคอบ แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทมากขึ้นนะคะ งานที่คุณทำได้ดีที่เป็นงานเด่น จะเป็นงานที่เกี่ยวกับงานแฮนด์เมดนะคะ งานที่เกี่ยวกับการวางแผนงานต่างๆ งานที่เกี่ยวกับการเงิน เออ นะคะ งานที่เกี่ยวกับงานฝีมือ ใช้มือทำแบบนี้นะคะ อืม ก็เหมาะดีนะคะ งานช่างไม้ งานช่างต่างๆ ที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ คุณทำได้ดีมากๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะคะ ถือว่าดีเยี่ยมเลยแหละนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องทุ่มเทหน่อย เหนื่อยหน่อยนะคะ แล้วก็เอ่อมันอาจจะมีเรื่องราวของคนรอบตัวหรือคนใกล้ชิดนะ คือคุณพยายามทำงานโดยที่บางทีไม่ได้สนใจคนอื่น อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะมีระบบนิเวศในการทำงานที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ขึ้นไพ่เอ่อวงล้อ มหาสมบัตินะคะ หัวกลับ The Wheel นะคะ หัวกลับนะคะ ซึ่งมันหมายถึงสิ่งแวดล้อมในการทำงานนะคะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย นะคะ เออ ที่คุณกังวลเพราะว่าคุณอาจจะคิดว่าคุณจะทำงานแบบนี้นะคะ ทำงานด้วยความที่ไม่สนใจคนอื่นเนี่ยจะทำไปได้แค่ไหน นะคะ จะอดทนทำ ในสถานการณ์ที่ สภาวะแวดล้อมหรือว่าคนมันไม่ค่อยโอเคเนี่ยจะทำไปได้สักเท่าไหร่นะคะ เออ อาจจะคิดกับตัวเองแบบนี้ก็ได้ มันทำให้มีความรู้สึกเบื่อนะ แล้วอยากจะออกไปจากตรงนี้นะคะ แปดถ้วยนะคะ ถ้าเป็นในลักษณะการทำงานคือแบบว่า บางทีเบื่อนะคะ อาจจะด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้นะนะคะ มันอาจจะทำให้คนที่ทำงานทำให้เรารู้สึกเบื่อ อยากออกจากงาน อยากหางานใหม่นะ เป็นอารมณ์นั้นนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Star หัวกลับเข้ามาด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับการยอมรับในที่ทำงาน เรารู้สึกว่ายิ่งเราทำงานไปนะคะ ยิ่งรู้สึกว่าเราไม่มีตัวตน มันเบื่อการทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เออ อันนี้เป็นความรู้สึกเบื่อเบื่อเหนื่อยๆเซ็งๆของเรานะคะสุดท้ายแล้วนะคะ ขึ้นไพ่ The Hangman นะคะ ในช่วงปลายเดือน มันจะเป็นช่วงที่เราต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูงกับการทำงานนะคะ เอ่อ มันหลีกหนีไปไม่พ้น ส้มต้องบอกแบบนี้นะคะ อารมณ์ที่ต้องใช้ความอดทนในการที่ต้องอยู่ที่เดิมไปก่อน ในการหางานใหม่ๆก็ทำได้ยาก หรือบางคนอาจจะตกงานแล้วอยู่ในช่วงที่เราต้องหางานทำ คุณอาจจะต้องเจอภาวะนี้ไปก่อนในช่วงนี้ เรียกง่ายๆว่าต้องมีน้ำอดน้ำทน อืม นะคะ ถึงแม้ว่าไม่ว่าจะไปทำงานที่ใดในช่วงนี้ มันอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องใช้ความเพียรพยายามและความอดทนมาก มันถึงจะทำให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ เพราะฉะนั้น เอ่อ แสงสว่างปลายอุโมงค์มันมีแน่ๆ ส้มต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ดีกว่านี้มันมีแน่ แต่คุณต้องผ่าน คุณต้องมีจิตใจเข้มแข็งที่จะผ่านในช่วงนี้ไปให้ได้ เพราะฉะนั้นส้มต้องบอกคนใกล้ตัวชาวกรกฎว่าให้กำลังใจเขาเยอะๆ เพราะบางทีบางทีเขาคิดมาก บางทีเขาเครียด จนบางทีแบบมันไม่ไหวนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตใจเข้ามาด้วย คนรอบข้างต้องให้กำลังใจอย่างมากเลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เหมือนคุณพยายามทำแล้ว แต่มันก็ยังไม่สามารถทำให้คนรอบข้างยอมรับคุณได้ อาจจะด้วยสาเหตุอะไรหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้คนมองคุณอีกแบบหนึ่งเออ คุณก็ต้องอาจบางทีเราอาจจะต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่าคำพูดการกระทำหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้คนแบบรู้สึกกับเราไม่ค่อยโอเคหรือเปล่านะคะ อันนี้อาจจะต้องมองกลับมาดู แต่ถ้าเรามองกลับมาดูว่าเราเอ้ย ก็ไม่มีอะไรจริงๆนี่นานะคะ ถ้าไม่มีอะไรจริงๆ มันก็ต้องอยู่ในช่วงที่เราต้องอดทน อืม พิสูจน์นะคะ เป็นการพิสูจน์ตัวเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็กังวลเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการซื้อของใหญ่นะคะเนี่ย กังวลมากๆเลยชาวกรกฎคุณกังวลในเรื่องเงินว่าเงินมันจะ เงินมันจะสามารถที่จะอยู่ได้ถึงปลายเดือนไหม ค่อนข้างคิดหนักนะคะ ค่อนข้างคิดเยอะ พยายามทำงานนะคะ ทำงานเพื่อให้ได้เงินมาทุกอย่างเลยนะคะ เออ ทำงานเพื่อให้ได้เงินมา บางทีหลายคนอาจจะมีการที่ขยันขันแข็งในเรื่องของการเก็บเงิน แล้วมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือเสียเงินไปแล้วก็ได้นะคะ กังวลเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเรื่องของการซื้อของใหญ่ไปแล้วนะคะอันนี้ค่ะ The Wheel คือการเสียเงิน อาจจะเป็นการเสียเงินเพื่อลงทุนธุรกิจนะคะ เสียเงินเยอะมาก หรืออาจจะเป็นการเสียเงินเพื่อซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อของราคาแพงนะคะ มันทำให้คุณกังวลค่ะนะคะ กังวลว่ามันจะสะดุดไหมอาการเงินน่ะ อืม นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วคุณมองไม่ออกเลยด้วยซ้ำ การที่คุณซื้อไปแล้วนะ สำหรับใครที่ซื้อไปแล้วนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณมองไม่ออกว่าคุณจะสามารถ เอ่อ จัดการหรือว่า ผ่อนชำระต่อเนื่องหรือว่าทำให้การเงินหลังจากนี้ดีขึ้นหรือเปล่า บางทีคุณมองไม่ชัดเจน คุณกลัวมากลึกๆอะนะคะ กลัวมากๆเลย เพราะว่าในช่วงปลายเดือนอาจจะมีเงินสะดุดนะคะ เดอะสตาร์หัวกลับ อาจจะมีเงินสะดุดได้นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครกำลังคิดที่จะซื้อของใหญ่ๆ อาจจะต้องดูนะคะว่าเราพร้อมไหมกับสภาวะทางการเงินที่มันอาจจะยังไม่นิ่ง แล้วมันอาจจะมีผลนะคะที่จะทำให้ในช่วงปลายเดือนเนี่ยเราเจอกับหนี้สินในระยะยาว หรือว่าหนี้สินก้อนโตก็ได้นะคะ ซึ่งมีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นหนี้เสียในอนาคตก็ได้ หนี้เสียหมายถึงว่าเป็นแบบเป็นอะไรที่เราเอ่อไม่สามารถที่จะผ่อนชำระได้ตลอด หรือเป็นเหมือนกับว่าดาวไปแล้วเนาะเออแล้วแบบไม่สามารถผ่อนชำระได้ตลอด อาจจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถอะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นในสภาวะที่ไม่ได้มีหนี้เสีย แต่กลายเป็นว่าเราเสียเงินก้อนแล้วไม่มีเงินสำรองไว้ มันทำให้เราเครียดนะ เป็นอารมณ์นั้นต้องระมัดระวังนะคะสำหรับชาวกรกฎนะ เอามาดูกันนะคะสำหรับโชคลาภนะคะ เพราะฉะนั้นคือเอาจริงๆใช้จ่ายอะไรต้องคิดดูให้เยอะๆเลยนะคะ งานเด่นนะคะที่จะทำให้ได้เงินขึ้นมาก็คืองานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ งานที่เกี่ยวกับเอ่ออาหารแล้วก็น้ำนะคะ จะดีมากๆ งานที่เกี่ยวกับงานสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ เอามาดูกันนะคะว่า โชคลาภมีไหมคะชาวกรกฎจะมีมาจากทางไหนบ้างนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ โชคลาภจะมาจากชาวเมษนะคะ โชคลาภจะมาจากชาวเมษหรือว่าสถานที่ทำงานใหม่เลขที่ทำงานใหม่หรือว่าเอ่อเป็นเลขที่ของของใหม่ๆเป็นอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะแล้วก็มาจากชาวลัคนาเมษราศีเมษด้วยนะคะจะมาจากอาจจะเป็นในลักษณะของเอ่อหัวหน้างานนะคะหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าคุณพ่อของคุณก็ได้นะคะเออเป็นลักษณะของผู้ชายที่มีอายุมากๆนะคะหรือเป็นชาวราศีเมษก็ได้ มาดูกันค่ะว่าเลขโชคลาภอะค่ะนะคะจริงๆชาวกรกฎน่าจะมีเอ่อโชคลาภมาจากมาจากเอ่อเสด็จเสด็จพ่อรห้าด้วยนะคะรัชกาลที่ห้านะคะสำหรับใครที่บูชาแล้วก็ถือว่าแบบดีเลยนะคะเอามาดูกันนะคะเลขค่ะเลขนำโชคนะคะหนึ่งเดือนส้มให้ครั้งเดียวนะคะเลขเจ็ดค่ะเลขเลขเจ็ดเยอะนะเนี่ยสิบหกนะหนึ่งกับหกรวมกันก็ได้เจ็ดแหละเลขเจ็ดค่ะเลขสิบหกนะคะแล้วก็เลขห้าค่ะอืมนะคะเลขเจ็ดนะคะหนึ่ง หกแล้วก็ห้านะคะไปบริหารกันเอาเองนะคะเออหนึ่งเดือนส้มให้หนเดียวนะคะสามารถนำเลขไปใช้ทำอะไรก็ได้นะคะมาดูสุขภาพกันค่ะสุขภาพของชาวกรกฎต้องระวังอะไรบ้างนะคะในเดือนนี้นะสุขภาพชาวกรกฎนะคะระวังระบบน้ำในร่างกายอาจจะมีในเรื่องของโรคเบาหวานนะคะที่เข้ามา เป็นในระยะ บางคนอาจจะอยู่ในระยะปลาย บางคนอาจจะอยู่ในระยะแรก สำคัญคือระวังในเรื่องไขมันนะคะ โดยเฉพาะคนอวบหรือบางทีคนไม่อวบก็เป็นได้เหมือนกันนะ พวกไขมันเนี่ยนะคะ ต้องตรวจนะ The Devil นะคะ เป็นอารมณ์ร้อน สภาวะ ร้อนในเป็นไข้ที่เกิดจากความร้อนต่างๆนะคะ แล้วก็ความดันสูงเลย หรือโรคที่เกี่ยวกับเครื่องเพศ โรคที่เกี่ยวกับ การมีเพศสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ เออ เป็น เป็นโรคที่เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์อะ อืม เป็น เอ่อ พวก ก็ต้องระวังอะ ใครที่มีความแบบว่ามีคู่นอนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Devil เนาะ มันมีได้หลากหลายโรคนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตือนให้ระวังกันนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของมดลูก กามโรค พวกอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็พวกความดันสูงเนี่ย อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าเหมือนคุณจะเริ่มใจร้อนหรือมีความเครียดๆอยู่ เพราะว่าบางคนอาจจะทำงานแล้วมีความเครียดๆด้วยนะคะ ก็ต้องระวังเนาะนะคะ อาการปวดเมื่อยบางคนยกของหนักนะนะคะ บางคนอาจจะแบบทำไร่ทำสวนอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ก็เป็นการยกของหนักเกินตัวหรือเปล่านะคะ ทำให้ปวดข้อปวดกระดูกอะไรได้นะคะ อันนี้ต้องระวังนะ เอามาดูกันนะคะสำหรับวิธีการแนะนำในเชิงบวกนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ด้วยไพ่ Angel Power Wisdom Card นะคะ มาดูกันว่า แนะนำมีข้อแนะนำนะคะ ชาวกรกฎอย่างไรให้งานเงินดีขึ้นบ้างนะคะ Archangel Raphael คุณต้องดูแลสุขภาพคุณด้วยนะ บางทีถ้าทุ่มเทในเรื่องของการเงินเกินไปแล้วไม่มีเวลาดูแลตัวเองก็ไม่ได้ ต้องทำทุกอย่างให้สมดุลกันจะดีที่สุดนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย Gratitude นะคะ แล้วมันพ่วงมากับ Angel of Wealth นะคะ นางฟ้านะคะแห่งความร่ำรวยมาบอกคุณว่า ไม่ว่าคุณจะรวยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ายิ่งคุณมีความกตัญญูรู้คุณนะคะ กับพ่อแม่ของคุณจะยิ่งดีมากขึ้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าร่ำรวยแล้ว แล้วคุณไม่ได้ดูแลคนที่เลี้ยงคุณมาอย่างดี อันนี้หมายถึงคนที่ คนที่เลี้ยงคุณมาอย่างดีนะ เออ หมายถึงพ่อแม่ที่มีพระคุณนะคะ แล้วก็เลี้ยงคุณด้วยแบบหัวจิตหัวใจของความเป็นพ่อแม่จริงๆอะนะคะ เพราะว่าส้มต้องพูดความจริงว่าในปัจจุบันนี้ก็มีพ่อแม่ที่ไม่โอเคอยู่ก็มี เพราะฉะนั้นส้มให้โฟกัสที่ว่าถ้าพ่อแม่คุณเลี้ยงดูคุณเป็นอย่างดี เมื่อคุณมีเงินแล้วนะคะ ต้องเลี้ยงดูท่านตอบแทนท่านด้วย เหมือนกับที่ท่านมอบสิ่งดีๆให้เรามา ถึงแม้ว่าท่านจะบอกว่าไม่เป็นไรก็ตามนะคะ แต่ความกตัญญูรู้คุณมันเป็นเครื่องหมายของคนดีโดยที่ไม่ต้องให้ท่านบอก มันจะยิ่งทำให้เราร่ำรวยมากขึ้นเลยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะนะคะ ยิ่งกตัญญูยิ่งร่ำรวย ยิ่งรู้คุณยิ่งร่ำรวยนะคะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชาวกรกฎนะคะ ที่ดูคลิปของส้มนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวกรกฎร่ำรวยมีโชคดี สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยก็แล้วกัน การงานการเงินดีนะคะ ลองนำเอาคำแนะนำไปใช้ดู ขอบคุณมากๆ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ